สนามชลบุรี เอฟ ซี ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกลูกหนัง เอ เอฟ ซี คัพเป็นที่แน่นอนแล้ว หลังเปิดบ้านเฉือนชนะย่างกุ้งยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในการแข่งรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม
สตอม สตอม
จีที่ชลบุรีสเตเดียม
สตอม
โดยประตูชัยในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่
กิ๊กิ้ว
หกสิบเอ็ดจากเทิดศักดิ์ใจมั่น
สตอม
กดเกมชลบุรี เอฟซีเฉือนชนะย่างกุ้งยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์
หลับได้เหรอลูกฮะ
ทำให้ชลบุรีมี สิบเอ็ด คะแนนจากการลงเตะห้านัด
เงียบเงียบงอมงอม
ผ่านเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วโดยไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นในสายเดียวกัน
สวัสดีวัยรุ่น สวัสดี สวัสดีโอ้โหเจ้าเฮ้อ ขอดูดูมันสิ
และทั้งหมดนี้ก็คือเก้าข่าวร้อนค่ำคืนนี้นะครับปิดท้ายวันนี้เราจะไปดูชาวบ้านที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีที่พวกเขาหมดความอดทนกับทางจังหวัดหลังจากถนนทางเข้าหมู่บ้านมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่า
จุ๊บจุ๊บ เอ้ ยจะกัดชาจะเจ็บนะ
สี่ ปี เพราะว่ามีรถบรรทุกลูกรังวันละกว่าร้อยเที่ยวนะครับจึงประชดในการนำเอาต้นกล้วยแล้วก็ต้นอ้อยมาปลูกกลางถนนเรียกร้องให้จังหวัดเร่งซ่อมแซมโดยด่วนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมหมดเวลาของเก้าข่าวร้อนแล้วนะครับเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คืนนี้
งอมหงี งอ สตอม ตั้ม หมาผมหมาผม อ้าลมคืน
ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ตามคนตีน โอ้โอ้ทำไรอ่ะเอาเอา เอาเอา เอาทำไรกัดมั่วแล้ว เด้อ เด้อ จุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บช่องช้างน้อย อย่าทำช้างน้อย ยิ้มให้กล้องหน่อยลูกยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วยิ้มให้กล้อง ยิ้ม